มันลดนะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับ
สระว่ายน้ำ
นะ เมื่อนี้
แล้วมันก็ลดด้วย
พ่อพ่อบ่าวกึ่มคนหายแต่มาคนงามอีกคือเก่านะครับ โอ้ เสียวนี่ฟังพี่น้องบ่าวกึ่ม
คนสาม
มาเที่ยวเมื่อนี้
บ้านทั้งหลัง
ฉลองฉลอง ฉลอง
เป็นบ้าน
ห้าร้อยผู้ติดตาม <laughs> ฟังบ่ผิดดอกพี่น้อง ห้าร้อยผู้ติดตามนะครับเด้อเข้าเจ้าหน้าเด้อห้าล้านห้าแสนไปเอามาแต่สาย อ้าว แต่ว่าเงินมางอแต่อ้าว ขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่จะติดตามบ่าวกึ่มนะครับ เอา สู่ต่อไปนะครับ ยังอยู่เด้อยังบ่พ้นพ่อเด้อ ยังต้องการแรงใจจากพี่จากน้องอีกอยู่ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวกึ่มด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจ โอเค บ่าวกึ่มมา
มันมันเป็นมันเป็น
โอ้ย หมู่เพิ่นตัวกันฉลอง ห้าล้านหกล้าน อ่ะเอามาว่ากันนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณพลลังคนเพิ่นไอ เพิ่นไอ เรียกตัวบ่าวกึ่มนะครับ อยากให้ได้ยอด ผู้ติดตามหลายๆว่าซั่น กดแล้วกดอีกนะครับกดสองเทียนะครับ โอ้ย บ่แม่นเด้อครับพี่น้องโอ้ยขอบคุณขอบคุณผู้กดแล้วกะ เบิ่งกะไลค์กะแชร์ว่าที่นี่ผู้กดติดตามก็กดอีกเทื่อนึงมันสิ มันสิเลิกนะครับสิเลิกติดตามนะครับ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆฝากผู้ท่านติดตามกับติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มเนี่ยเอา คลิปนี้บ่าวกึ่มมาทะเลนะครับ มา อำเภอแกลงนะครับระยอง โอ้ย พูดมื้อแลงกะว่าสิตึงแหได้เอาแหมานำ นี่ละไฟสายสิน้ำมันนี่ละมื้อแลง เสียได้ปลาทะเลไปฝากพี่ฝากน้อง อ่ารอชมผลงานเลยนะครับเด้อ พูด มา อันห้องพักก็อยู่นี่แหละทั้งหลังนี่นี่ไฟออกอยู่นี่ นี่ นะครับอ่าเวลาตอนนี้ก็ ใกล้จะทุ่มหนึงแล้วครับบ่าวขึ้นมาฮอด โอ้ยบางทีแหละพี่น้อง ออกจากบ้าน ตีห้า สี่สิบเก้านาที มาฮอดที่ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเก้านาทีนะครับโอ้ยรถติดสนั่น โอ้ยโอ้ยวิวกับเจ้า เจ้าที่บ้านอยู่ทะเลเนาะแถวนี้เนาะโอ้ เฮ้ยพี่น้องเสี้ยนแหเฮา เฮ้ย นี่ละมื้อแลงสิมีแล้วมีปลาทู นี่ละ เอา นี่ เห็นละตัวหนึ่งพี่น้อง อ้าวเริ่มออกละ กับปู เห็นมดน้ำมั้งหันมดพิซซ่าอยู่ นี่นี่ โอ้ นี่ เขาเดินปูอหย่างบุนี่ โอ้งามงาม โอ้ ขามันหลายหลาย นี่นะครับโอ้ผู้ใดหูบอกนี่เลยนี่บอกขึ้นคุณ ขามันคืองาม
อ๋อหนูหาปูไม่เจอ
ปูอหย่างงอ
เพราะหนูหา
สัตว์น้ำสัตว์ทะเล
ไม่เจอหนูกลัวมันกัดอ่ะ
อ่า อ่ามันก็จะปล่อยมัน เร็วครับเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังน้องฟังน้อง
เรียบร้อย ไปหน่อยนะครับมัน เอ้ยนี่นั่นหมดแล้ว
เอามาเลยใส่ พอใส่
อ่าปล่อย
พามาเลย พอใส่
อ่าปล่อยปล่อย
ปล่อยมันเหรอ
ครับ ไปแล้ว
เอ้าแล้วพ่อจะไปคุบมันอีกทำไม
โอ้ย เอาดิพี่น้อง <laughs> เอาคือหม้อแหมานำ สองเส้นเครื่องมาเลย ห้องพัก โอ้ห้องพักสะอาดสะอ้าน ไป ทำการกัน ไป ลุยกันพี่น้อง เพิ่งกันอ่า ปลาทูเขาเจ้าหาจังได้ เพิ่งกันนะ โอ้ยลมแห้งครับ หาดนี่สิมีบ่ โอ้ย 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 โอ้วิวสวยเลยคำมา โอ้ย เรือประมงก็มี ฟังนี่ก็มี โอ้ยคือมีบ่เนาะคือบ่เห็นคนมาหา โอ้น้ำลงเด้อ โอ้ย บ่มีดอกพี่น้อง โอ้หาดนี่บ่มีเด้อปลาเด้อ ฟ้าวแล้วแหนี่ กระปูก็หยังก็บ่มี โอ้ย โอ้ลมแห้งน้ำแห้ง ฝูงปลาบ่อยู่เลย บ่มีเลย โอ้ไปลังหม่องมันสิเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่เลยปลาทู อันนี้ปูก็บ่มี ปลาก็บ่มี โอ้ย พลาดแล้วล่ะพี่น้อง เอาแหมาฟ้าวแล้วบาดนี้ หาดนี่บ่มีปลา ไม่มีปลาสักตัว โอ้ ว่าสิได้ปลาทูอัดถังน้ำแข็งเมื่อไหร่ว่าถังน้ำแข็งก็เอามานำ โอ้ย แล้วแล้ว เอ้า บ่คือล่ะพี่น้อง งานนี่ก็ลุบ เอาแหมาฟรี เอา รอบหน้าเอ้าสิได้ไปตึกพุ่นละน้ำบานเฮาพุ่นล่ะสิได้ปลาทู อ่ะคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง บ่าวกึ่งก็สิไปหากินข้าวกินน้ำ ปลาหาดบ่มี อ่ะคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้า ติดตามบ่าวกึ่งใหม่เลยนะครับเด้อ ครับ